ขณะนี้เวลาก็หกนาฬิกาสามสิบแปดนาที อ่า ตอนนี้ก็ ทางผอ.เพิ่นก็ได้ยกพระเข้า ใส่บาตรพระพุทธเสร็จแล้วก็ยกกองเข้าถวาย พระสงฆ์เด้อ ก็ขออนุโมทนากับคุณพ่อหนูทานแม่บุญเพนเหล่าชัย ทำบุญร่วมบุญกฐิน เป็น ปัจจัยจำนวนห้าร้อยบาทเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นายพงศักดิ์เหล่าชัยเด้อก็ขออนุโมทนาสาธุการ อ่านับออกไปเด้อ อ่าตอนนี้ญาติโยมก็ได้ยกพระเข้า อ่ามาประเคน พระเจ้าพระสงฆ์แล้วก็ละเด้อทาง ดูแล้วเป็นภาพที่ประทับใจต่างคนก็ต่างขวนขวายกันใน ในการทำบุญทำกุศล คนละไม้คนละมือซอยกันยกซอยกันถวาย เบิ่งแล้วก็อิ่มจิตอิ่มใจ แสดงว่าเราชาวพุทธเข้าใจ ในการ ทำบุญ มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกัน บ่ได้กิ่งบ่ได้เกี่ยงกัน ผู้หญิงก็ยกได้ ยกมาก็ถวายแก่พระสงฆ์พระสงฆ์เพิ่นก็สิมีผ้ารับ ประเคนเฮาก็บ่ต้องย้านเด้อเฮาก็ได้ถวายกับมือเฮา ส่ ผู้ชายเพิ่นยกมาก็ถวายพระเจ้าประสงค์ก็จะรับด้วยมือ นี่แหละ อาเชิญเจริญพรด้านในเด้อ ผู้ใดนำกองเข้ามาแล้วก็ถวายเด้อถวายพระสงฆ์ ใส่บาตรพระพุทธเรียบร้อยก็ถวายพระสงฆ์เพราะว่าวันนี้ พระเจ้าพระสงฆ์ไม่ได้ออกบิณฑบาตแล้วก็ไม่ได้ตั้งบาตรเป็นกรณีพิเศษ หลังจากที่เรา ประกอบพิธีทำบุญถวายสังฆทานเสร็จแล้วเราก็จะได้ร่วมกันรับประทานอาหาร หลังจากนั้นก็จะเตรียมตัวตั้งขบวนแห่บุญกฐิน นู่น หน้าบ้านท่านรองประธาน องค์การบริหารส่วนตำบลหาดแพง คือรองประธาน พอเลี้ยง เราก็จะไปตั้งขบวนที่พุ่นแล้วก็ได้แห่เข้ามา จะได้รื่นเริงบันเทิงในจิตในใจ ที่เราได้โอกาส ทำบุญกันเต็มจิตเต็มใจ อ่านับเอากันเด้อ โรงทานก็ทยอยทยอยมาตั้ง เริ่มเห็นมาแล้วสองสามโรงทาน อิ่มกายแล้วก็อิ่มใจ อิ่มใจที่ได้ทำบุญอิ่มกายที่เราได้รับประทานอาหารเต็ม เจ้าภาพโรงทานทราบคร่าวๆว่าประมาณสิบเจ็ดสิบแปดโรงทานแล้ว
เอาเจ้าภาพใหญ่ตัวนี้ เจ้าภาพใหญ่
มีแต่แนวแซ่บๆ
สาธุสาธุ ไปอ่านตัวหนังสือเพิ่นอยู่มันนั่นอิหยังก็บัง
กินให้เพิ่นเบิดสู่โรงทานเด้อไม่ออกกันเลย
ซื้อซื้อผู้หญิงเห็นอยู่แต่ซื้อผู้ชายบัง สาธุสาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อ
กินหม่องละนิดหม่องละน้อยเจ้าภาพโรงทานก็ได้ดีอกดีใจ
ไปแห่มาแต่หม่องใดล่ะนี่ สิไปแห่มาแต่หม่องใดมื้อนี้
จะได้มาถวายทานแจกทาน
เขาทั้งนี้บ่มา โอ้จิตบ่มีฝนเนาะปีนี้เนาะฟ้าแจ้งคักแน่
ในงานบุญกฐินประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ปีที่ผ่านมาเด้อฝนที่
ของวัดศรีบุญเรือง
ขออนุญาตอ่านด้วยเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
เจริญพรเถิด ท่านเจ้าภาพตั้งด้านหน้าเด้อเป็นประธาน
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับนี่
อิ่มตังทองศรี